ถ้าเราแม่งไม่จัดการเงินเงินแม่งก็จัดการเรา เราต้องเป็นนายเหนือเงิน ถ้าเราไม่เป็นเจ้านายเงิน เราก็เป็นทาสของเงิน อันนี้คือน่ากลัวมาก แต่ลูกรู้ปะเศรษฐีไม่ได้ทำอะไรแบบกลับหัวตีลังกาการเงิน สามร้อยหกสิบห้า องศานะเขาค่อยๆบ่มเพาะอีหนึ่งองศาไปเรื่อยๆ หลายคนเข้าใจผิดว่าแบบจะมาเก็บเงินทีละแบบเดือนละ ห้าพัน สามพัน เดือนละแค่นี้นะ จะรวยเป็นร้อยล้านได้ รวยเป็นร้อยล้านได้ค่ะครูพูดแบบนี้นะลูก วินัยการเงิน วันนี้ครูไม่สนใจใครจะเป็นหนี้บัตรเครดิตใครจะติดลบอะไรมา แต่ครูลุงสนใจนับจากวันนี้ คุณตั้งศูนย์ชีวิตคุณนะครูลุงเคยสอนให้คุณมีสมุดบัญชีเงินก้นถุงจักรวาล คือให้คุณเนี่ยหลับตาปิดตาเลยคือเดือนหนึ่งคุณจะฝากเงินให้เลือกตัวเลขจักรวาล ตัวเลขที่คุณชอบ เช่น แปดแปดแปด หนึ่ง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  แล้วแต่ความสามารถของคุณในการชักเงินออกจากรายได้ทั้งหมด ลูกศิษย์ครู inbox มาบอกครูว่าแป๊บเดียวเงินขวัญถุงจากจักรวาลหนึ่งปีผ่านไป บางคนมีแตะหลักหลายแสนแล้วนะ บางคนเป็นหลักหมื่นในชีวิตไม่เคยมีเงินเก็บหลักหมื่น อย่าสนใจนะว่าคุณจะชักเงินออกได้มากน้อย มีวินัยทางการเงิน คุณเก็บแบบปิดตายเลยคุณฝึกตัวเองนะเว้ย วันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ คุณแม่งเปลี่ยนชีวิตคุณได้เลยนะเว้ย